คุณผู้ชมคะ อาการมือเท้าชาดูเหมือนไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่กำลังประสบปัญหาสุขภาพดังกล่าวนี้ แต่อาการที่ว่ากลับซ่อนอันตรายไว้เงียบๆค่ะ นั่นคือการบาดเจ็บแบบไม่รู้ตัว ซึ่งแขกรับเชิญของอโรคาวาไรตี้ในวันนี้ เธอเคยผ่านวิกฤตสุขภาพ ซึ่งสร้างความรำคาญใจให้ไม่น้อยเลยค่ะ ไปติดตามเรื่องราวของเธอกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าฝน
สวัสดีค่ะ
คุณป้าฝนค่ะ ข้างหลังนี้ที่เห็นกันอยู่นี่คือร้านของคุณป้าเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ขายเห็ดหลายอย่างเลยเนาะมีทุกเห็ดเลยโอ้โหมี
จ้ะ
อะไรนะ มีแชมปิญองด้วย มีเห็ดหอมสดเป๋าฮื้อเห็ดเข็มทองสารพัดเห็ดนี่เลยเป็นที่มาหรือเปล่าว่าทำไมถึงได้กินน้ำเห็ด
จ้ะ นี่แหละ
<laughs> อ่ะแต่ก่อนหน้าก่อนหน้านี้คือคุณป้ามีปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ก็แค่ที่มันชา
มันชาตรงไหนเอ่ย
ชาเท้า
ชาเท้าทั้งทั้งสองข้างเลยหรือเปล่าคะ
จ้ะ สองข้างเลย
สองข้างเลย
จ้ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาดื่มน้ำเห็ดนะ คือเราดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย
มีไปหาหมอไหม
ก็ ก็กินน้ำทับทิมอยู่
ค่ะ
เสร็จแล้วมันมันชาชาแล้วก็มามาได้ฟังรายการของเห็ดน้ำเห็ด
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ลองลองลองดู ขวดนึงก็ยังไม่รู้ผลสองขวดก็ยัง พอเข้าขวดที่สามมันก็ค่อยดีขึ้น
ค่ะ อื
ค่อยดีขึ้นแล้วก็กินมาเรื่อยๆ
ม ค่ะ
แต่ก่อนจะไปกินน้ำเห็ดนี่ไปหาหมอ
ค่ะ
สาเหตุจากชาขา
ค่ะ
ชาที่เท้านะ
ค่ะ
ตัดเล็บเลือดออกไม่รู้
คือไม่คันคือคือไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึก
ไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดเราไปเดินเตะนู่นนี่แล้ว
ไม่รู้
โอ้โห อย่างนี้อันตรายนะนะคะ พอไปหาคุณหมอคุณหมอเขาบอกไหมคะว่าเราเป็นอะไร
เขาไม่ได้บอก เขาไม่บอกแต่เขาจะจัดยาไหมกิน
เขาไม่
แล้วไปกินอยู่สองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
กินอยู่สองครั้ง หมดยาแล้วก็มันแสบๆกระเพาะก็เลยเลิกกิน ก็หันมาหยิบน้ำเห็ดเนี่ยกิน แล้วก็กินเรื่อยมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ดีขึ้น เวลาไม่สบายทีอะ เป็นไข้มันก็จะมีความดัน แล้วจากกินน้ำเห็ดไปแล้ว หลังจากนั้นความดันก็หาย ความดันไม่มี
ค่ะ
แล้วก็ที่เป็นริดสีดวงอยู่ก็หาย
โอ้เป็นริดสีดวงหายด้วย
หาย
มีเลือดออกไหม
ถ้าถ่ายถ้าปล่อยท้องผูกอะ่ะ
ค่ะ
มันจะเลือดออก
โอ้
ก็กินเรื่อยมาเรื่อยมาพอเราเห็นสรรพคุณ เราก็กินเรื่อยมา จากกินเช้าเย็น
ค่ะ
มันมันเยอะแล้วอะกินมาเยอะแล้วรู้สึกเรารู้สึกว่าในร่างกายเรามันจะดีแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ลดลง
ค่ะ
ก็เหลือวันละครั้ง
ค่ะ เพื่อเป็นการคุมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้ะ
มันยังคงแข็งแรงต่อเนื่องต่อไป แล้วก็เป็นการป้องกัน
จ้ะ จ้ะ
ปัญหาต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นด้วย
คือเราไม่ให้ขาด
ใช่ไหมคะอ่า
ไม่ให้ขาดให้มันต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่เราก็ลดปริมาณลง
ค่ะ
จากสองมื้อเราก็เหลือหนึ่งมื้อ
ค่ะ เพราะว่าสุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นแล้ว
มันดีแล้วอะ
นะคะ
จ้ะ
อาการต่างๆที่ว่าเป็นริดสีดวงเป็นมานาน
จ้ะ
กี่ปี
โอ้โหตั้งแต่อายุสามสิบอะ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบแปด
ที่ถามเพราะว่าทายไม่ถูก <laughs> จริงๆ ทายไม่ถูกจริง ๆ นะคะหกสิบสามสิบกว่าปีอื้อหือแต่ว่าก็ตอนนี้พ้นทุกข์แล้วเนาะ
พ้น
จริงๆ แล้วเรื่องของระบบการขับถ่ายอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมทำให้เราถ่ายลำบาก คือถ่ายเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าปลดทุกข์ ตอนนี้เนี่ยคือเราได้เต็มที่แล้วนะ แล้วก็กลับมามีความสุขกับสุขภาพที่ที่แข็งแรงใช่ไหมล่ะคะ
จ้ะ
เห็นด้านหลังโอ้โหกินเยอะแยะเลย ทานหมดไปกี่ขวดแล้วคะ
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนแล้ว แล้วทำไมต้องเขินเนี่ย
ก็มันกินเยอะ
ทานเยอะ ทานเยอะไม่ต้องเขิน
กินเยอะ
ทานเยอะไม่ต้องเขินนะคะ ทานนับไม่ถ้วนแล้ว เพราะว่าต้องการที่จะดูแลสุขภาพนะคะ
จ้ะ
วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมาฝากด้วยนะคะนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะของขวัญจากธรรมชาตินำมามอบให้กับป้าฝนด้วยนะคะ
จ้ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ใส่ใจดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ เพราะสุขภาพดีไม่ได้สร้างกันได้แค่วันเดียวนะคะ และนี่ค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสตัวช่วยเพื่อสร้างสมดุลสำหรับสุขภาพคุณค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089 071 8889 089 071 8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ。